ลงใต้ไปดูที่สตูลกันบ้างท่านผู้ชมฮะคือตอนนี้สตูลน้ำก็ยังท่วมในหลายพื้นที่นะครับซึ่งตอนนี้จังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติรวม3อำเภอแล้วนะครับโดยน้ำท่วมในสตูลยังไม่ได้ดีขึ้นเลยครับท่านผู้ชมฮะระดับน้ำเรียกว่าทรงตัวแหละครับและสุดท้ายก็คือไหลเข้าสู่เทศบาลตำบลคลองขุดและเทศบาลเมืองสตูลโดยเฉพาะตรงที่เป็นเขตรอยต่อระหว่างตำบลควนขันและตำบลพิมานนะครับตรงนั้นเนี่ยจะมีคลองมัมบังกั้นกลางอยู่ครับน้ำก็มาจากคลองนี้แหละฮะสมทบกับน้ำทะเลที่หนุนสูงในช่วงนี้พอดีเลยนะฮะก็เลยทำให้น้ำเนี่ย เข้าท่วมบริเวณชุมชนตลาดสดเทศบาลเมืองสตูลแล้วก็จะมีชุมชนม้าขาวกลางนะครับสภาพนี่คือเนี่ยตอนแรกน้ำยังไม่มาแต่ตอนนี้น้ำท่วมกันหมดแล้วนะครับรักษาการนายกเทศมนตรีนายพรชัยกู้สกุลก็ลงพื้นที่ชุมชนม้าขาวนะครับตรงนี้ก็ถูกน้ำท่วมสูงทั้งชุมชนเลย มีชาวบ้านประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ70หลังคาเรือนก็ไปให้กำลังใจไปสอบถามชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าน้ำทะเลหนุนสูงทำให้มีชุมชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยกว่า6ชุมชนด้วยกันนะครับ ภาพรวมครับท่านผู้ชมฮะสถานการณ์โดยรวมน้ำท่วมทั้ง5อำเภอของสตูลเนี่ยน้ำยังทรงตัวอยู่ คือถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดที่ติดกับทะเลก็ตามแต่อย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยน้ำจะระบายลงทะเลมันทำได้ช้ามากครับท่านผู้ชมเพราะปัจจัยคือน้ำทะเลหนุนสูงนะครับอย่างเช้าวันนี้ฮะในตัวเมืองสตูลอำเภอละงูฝนก็ยังตกเป็นช่วงๆครับปริมาณน้ำในอำเภอละงูก็ยังเพิ่มสูงต่อเนื่องด้วยนะครับล่าสุดจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว3อำเภอคือควนโดนอำเภอเมืองและท่าแพนะครับก็จะได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนครับ คลื่นลมในทะเลกำลังก็ยังค่อนข้างแรงเลยนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะชายทะเลที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูเนี่ยนี่เป็นคลื่นแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยซัดเข้าฝั่งนะครับตอนนี้ก็ได้แจ้งเตือนมาละเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะครับโดยขณะนี้เรือเล็กพื้นที่ติดทะเลทั้ง4อำเภอตอนนี้ชาวประมงเขาก็ไม่กล้าออกจากเพราะ ดูจากคลื่นลมในทะเลแล้วมันแรงมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมฮะหยุดออกหาปลากันมา 3-4 วันแล้วนะครับนี่ขนาดชายฝั่งนะ ถ้าออกไปไกลอีกหน่อยเนี่ยคลื่นมันจะแรงมากกว่านี้อีกนะครับคลื่นลมเนี่ยแรงจัดเลยนะสูง 2-3 เมตรแต่ว่าห่างฝั่งก็คลื่นสูง 3-4 เมตรเลยครับตอนนี้หลายหน่วยงานก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านกันนะครับ
ค่ะ